เป็นเป็นอะไรนะเป็นปู่เป็นอะไรครับยาย
เป็นปู่
เป็นปู่
ปู่ทวด
ปู่ทวดอืม ก็จะมีหลายหลายคนที่ติดตามชมก็คงจะรู้จักไหเนี่ย ใบนี้ เพราะว่าเราทำกันตั้งแต่ตอนขุดเจอ
แกพูดเจอแต่โน่นนั่น
นะ ขุด ขุดเจอ ขุดเจอที่ไหนที่นาเนาะและที่นาที่ที่
ที่ โน่นอย่างไรเธอ
มาหาคุณแม่แต่คุณแม่ยังไม่มีความฝัน
บอก
จะไม่ได้ฝันแต่ว่าจะให้คุณแม่ขอ
จะทันฝัน
เลขไหให้
อืม
เออเดี๋ยวก็จะขอ
เดี๋ยวให้แม่ขอเลขวันนี้เดี๋ยวให้แม่ขอเลขไหให้นะครับ
เอาไปขอเลขขายให้วันนี้เออ ครับเออ
บ่ทันถึงเวลา
เพราะว่า
ไม่เอาเลขมาหน่อยก่อน
เออ
อืม
ขอวันนี้ไปเลยไงจะมาแล้วก็ต้องขอ
ขอวันนี้มาแล้วก็ไปไปมามาแล้วเออ
ไม่ เดี๋ยวจะให้จะได้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมา เดี๋ยววันหลังจะมาอีกรอบมามาใกล้ๆก่อนเผื่อว่า
จะมาอีกรอบหนึ่ง ใกล้ๆเนาะ
อืม
จะฝัน
มาใกล้ๆใกล้ไปจะออกมันจะ
วันนี้วันนี้เอา เอาไปขอปู่ก่อนเนาะปู่ใช่ไหมครับ
ใช่พ่อปู่อย่าง
พ่อปู่
ดู
พ่อปู่เป็น
ปู่ย่าละ
ดูนักคราช
ปู่ย่าเป็นปู่
ว่า
นาคราช เป็นองค์ไห
ยายทายายทอง
อืม
ผู้ทองใหญ่จะคำอะไรเนี่ยจำไม่ได้
อ่ะ ครับ
ที่เขาเข้าอยู่นี่
อืม อ่าเดี๋ยวรอให้คุณแม่เก็บของก่อนพอดีเกือบมาถึงแกกินข้าวพอดี
เก็บของก่อน
เดี๋ยวค่อยพูดคุยกับแกแล้วก็ให้แกขอ เลขให้นะครับ นี่เป็นเป็นอะไรนะเป็นปู่เป็นอะไรครับยาย
เป็นปู่
เป็นปู่
ปู่ทวด
ปู่ทวดอืม ก็จะมีหลายหลายคนที่ติดตามชมก็คงจะรู้จักไหเนี่ย ใบนี้ เพราะว่าเราทำกันตั้งแต่ตอนขุดเจอ
แกพูดเจอแต่โน่นนั่น
นะ ขุด ขุดเจอ ขุดเจอที่ไหนที่นาเนาะ
ที่ไหน
ที่นาที่ที่ไอ อันนี้ก็ อันนี้เป็นไหใหญ่มาก
ทำมาเรื่อยๆ
อืม อันนี้คุณแม่ก็จะขอเลขให้ก่อนนะ
เออไปดูเอา
ว่า เดี๋ยวเผื่อว่าจะมีโชคก่อน เพราะว่าความฝันนี่ยังไม่ได้ฝันเนาะ
ยังยัง
ยังไม่ฝัน โอ้ยสาฝันดีก็ไม่ได้สักบาท
ยังฟัง ดวงมันมีดวง
โอ้เนาะฝันเห็นตัวเดียว
ตัวเดียวโดดๆเลยเขามาบอกเลยเนี่ย
โอ้ ไม่ได้สักบาท
ปูก็ได้สักหนึ่ง
โอ้ยแต่คนในวันนั้นคนมานี่คงได้เยอะนะ
เออสงสัยจะได้เยอะมั้ง
อ่า เพราะว่าวันนั้นเราบอกไปแล้วก็แม่ก็บอก
ตัวค่อยไปได้บอกผู้ใดเลยซื่อ
อืม อืม
ฝันมากก็เลยไปได้บอกบอกแต่เขาพอในงานเห็นว่าโอ้เพิ่นนอนฝันเห็นปู เพิ่นมา เพิ่นมาหอดก็เลยเพิ่นไปได้ใส่เสื้อเพิ่นใส่กางเกงกางเกง
อืม
อืม
สีดำตัวหนึ่ง เสื้อก็ไปได้ใส่คนใหญ่สูง
อืม ครับ
อืม ก็เลยเพิ่นมาหอดปุ๊บเพิ่นว่า หกหนึ่งเด้อเพิ่นว่าแค่นี้ล่ะกูไป
อืม
แค่นั้นคำเดียวเลยก็กระเจอ
จะได้เนาะพันคุณพันตัวเนาะ
เดี๋ยวก่อนนี่แหละเดี๋ยว
เลยทีหลังก็เลยนอนฝันจะได้ก็จับป้าจับหยังมาอยู่ในเฮือนมีคนเขาอยู่เฮือน
อืมจับป้าก็เจ็ดเลยเนาะ
เออ เออ ก็เริ่มไปได้คิดว่าตูจับป่าเนาะจำได้ก็ตัวนั้นอย่างเดียวพอดีไปซื้อเพิ่นว่าบ่ขาย
อืม ครับ
เพิ่นบ่ทันส่งมาเพิ่นว่าลูกก็ลงไปอยู่เลย
อ่าเดี๋ยวมาคุณแม่จะขอเลขให้ก่อนนะเผื่อวันนี้จะได้เลขอะไรไปก่อนนะครับ
ครับเออเลข
อ๋อสิดู
เดี๋ยวค่อยมา
อะไรเลข
ก่อน
ดูกันนะครับ
อะไรไป เริ่มติ๊กตอกเขียนคอยเขียนไว้เออ
เขียนหนึ่งหกไว้ <laughs> บ่ซื้อ
เออก็ว่าเขียนไว้อยู่
เจ็บใจบ่
เจ็บใจ
โอ้ซื้อหกหนึ่งบ่ได้
เออออกพฤหัสเออออกพฤหัสอืม
หกหนึ่งหนึ่งหกอ่ะ
อันนี้พี่อุ๊ดก็ฝัน
อืม ฝันครับ
ฝันเหมือนกันแต่ฝันก่อน
ฝัน
เมื่อคืนหรือว่าไง
ไปก่อนเมื่อคืน
ฝันเมื่อคืนนี่แหละ
อ๋อก็งวดงวดตอนที่วันนั้นน่ะที่พี่อุ๊ดมาก็พี่
นี่
อืม
อุ๊ดมามาที่นี่เพราะว่าความฝันฝันว่าให้มาถามเอาเลขที่นี่
ให้ไปถามอะไรที่ยาย
ก็ที่ยายแต่ว่า
เออ ตอนนั้นพัน
อืม
พอ
ว่าจังไง
ฝันว่าคอยเห็นไอ้เป็นเป็นคนมาอยู่สิแหละคอยก็ถามว่าอยากได้เลขเพิ่นนะแต่อยากได้เลขก็มาถามบ้านไหเบิง
อ๋อ
อ่า
เพิ่นว่า
อ๋
อ่า
บ้านไหเพราะว่าเขา
อ
เอาไข่ไข่ให้เลขไว้ก็เพิ่นดูแลเพิ่นว่าเออมาขอเอา
อืม
โอ้สมพอ
เพิ่นก็ลุกตื่นขึ้นมา
มาก็พากันมา
เออ
อ๋อก็
นี่
พากันมาเลยอืม
นั่น นั่นก็ค่อยฟันคนหลายๆนั่นเจ้ามา
อ๋อโอ
อืม้
สมพ่อเคยฝันถึงเนาะ
เออ
นี่เคยฝันถึงทำขนเด้เคยจะก็ไปหาทำขนเออพอเราทำขนยางกลับบ้านสักที
บอก อืม
แมนแมน
แล้ว แล้วพี่อุ๊ดฝันเมื่อคืนได้เลขอะไรนะเห็นพี่พูด
ตอนนั้นหลวงปู่สวงเขาบอกว่าหกหกหกเจ็ดก็เจ็ดเก้าสามตัวครับ
อืม
อืมให้ซื้อเอา
เขียนให้หน่อยสิเลขเมื่อคืนของพี่อุ๊ดเอาเขียนของพี่อุ๊ดก่อน
เออ
อืม
หกหก หกเจ็ด เจ็ดเจ็ดเก้าอันนี้ฝันเมื่อ
ครับ
เออ
คืนเขียนหน่อยดิอุ๊ดฝัน
ฝันเมื่อคืน เออฝัน
เออฝัน
<laughs> อุ๊ดฝันเมื่อคืนนะครับ เก็บไว้ครับเก็บไว้สถิติก่อนเดี๋ยว
เออเดี๋ยว
อืม
ใกล้วันลืม
จะ มันวันลืมอ่ะ
ไปหาลอตเตอรี่แหละเออ
อ่า
เออ
อันนี้พี่
ตอนนั้นเจ้าปลวกขึ้นเต็มบ้านยังวะเออ
บอก
โอ้
เออ
หกหก
คนมาบ้านหลายครับอืม
เจ็ดหกเก้าพี่อุ๊ดฝัน
อืมตอนนั้นคนมาบ้านหลายเออคนมาเบิงเต็มเลยเออ
อืม
จัดงานจัดหยังไป
ว่าจะได้เวลา
บ้านเลขที่ยี่สิบเก้าตรงนั้นบ้านเลขที่ยี่สิบเก้า
อืม สี่ยี่สิบเก้าด้วย
อืมบ้านเลขที่ยี่สิบเก้า
อ่ะ แต่เดี๋ยวมาลุ้นว่าวันนี้คุณแม่จะได้เลขอะไรกันนะครับคุณยายจะได้เลขอะไรกันนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะ
ตรงนี้ตรงนี้ อืมอืมอืม แปดสี่
แปดสี่แปดสี่หนึ่งละมั้งเพิ่นเคยดูนะคนทำ
อืม
อืม
ออกมา
ไม่จะรอก่อนเหลืออีกหนึ่งตัว
อืม
อืม
ตอนนี้เห็นอยู่แปดสี่แล้วแต่รออีกหนึ่งตัวก่อน จะมาเบิ้ลไหม
อืม
แต่แล้วสามตัวนี้เลขอะไร
เห็นไหมไอ้ทูบเอียงแล้วน่ะเนาะ
ทูบอืมทูบมันเอียง สี่สี่บ่นี่เป็นอะไร
แปดสี่สี่
บ่สี่ก็บ่สี่หนึ่ง
อืม
คือยายอาจจะ
ก็เป็นเรื่องของชาวบ้านนะ
เออจ้า
หรือยายอาจจะได้ร่วมกับพวกผมอะไรนอกมาหรือนอก
จ้ะ
อ่า
เออ
เพิ่นเพิ่นงอให้แล้ว
นั่น ฮะ
เพิ่นชี้ให้แล้วนั่นสามตัว
ถูก
เออดูทูบอันนั้นก็สักงอเห็นไหมดูทูบก็งอ
ดูถูกไปสามแล้วสามหนึ่งอ่ะ
ถูกงอ
เออ เออ
มันจึงได้นอถูก
ค่อยจุดบ่เคยจังซี่เด้
บ่เคยงอเนาะ
บ่เคยงอแบบใจสิ
บ่ มันก็ หมดเลยหมดเลยเด้
แสดงว่าเขาเลขเขาได้นี่
เลยเข้ามาแล้วก็เข้าบ่ทันบอกอืม
เออเพราะว่างอเขาหาเพิ่นเออเออ ยังว่าท่านบอกเนาะ
อืม
เลขอะไรแม่อ้ามาเขียนให้หน่อย
เอาเขียนให้นะยาย
แม่ตัดให้ด้วยเด้อ
อืม ตัดให้ด้วยเออเขียนให้
เอ้ยสี่สี่ แปดสี่สี่
อืมเขียนยังไง
ยายเขียนเลขให้ก่อน
เขียนตัวนั้นเนี่ย
ตัดตัดให้นำ
มันก็แค่นี้ตัวตัดยังไงอีก
ตัดตัด แปดสี่สี่แปดนั่นเนาะ
อ๋อ
สี่สี่
สี่
แปดสี่สี่
สี่สี่
แล้วก็แปดสี่
แปดเออแปดสี่สี่แปด
ก็สำนั่นเนอะบ่ได้หลาย
ก็ซ้ำไหนจะเขาเอา
อืม
อ่า เลขเบิ้ลซื้อง่าย
อืม ง่าย
อืม
แปดสี่สี่
แล้วก็สี่สี่
ก็สี่สี่
สี่แปดกับสี่
เออแค่
เออเจ้าก็กลับ
สี่
นั้นเลย
เอา
อ่า
อันนี้เลขยาย
นี่นะครับเลขที่ได้วันนี้ที่ได้ที่ไหก่อนนะ
อืม
อันนี้ที่ได้ที่ไหก่อน
นี่ก็งอสอง
นะครับ
งอสาม
งอสาม
ยัง
ยืนหนึ่งมันจะมีหนึ่งมันจะมีสามสี่สามสามหนึ่งบ่
เอ๊ะ
คิดเอาเองเด้อ
คิดเอาเองเด้อ
อีหลีว่ะ
จุดจุดยายจุดธูปกี่ดอก
เก้าดอก
จุดทูปเก้าดอก
เก้าดอก งอสาม
งอสาม
ตั้งหนึ่งอ่ะหลุดหนึ่งแล้ว
ถึงหมดแล้ว
เออ ก็จุดวายข้าวก็วายเขาบ่เคยงอจังซี่นะ
บ่เคยงอจังสี่ติ
อืม
อืมบ่เคยงอ
อืม
มีแต่ไหมหมดเลยหมดเลย
ครับ งวดที่ผ่านมานะครับแต่ว่าแม่บอกว่า <laughs> ไม่ได้ซื้อจักบาท <laughs> นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็มาแต่วันเนี้ยก็เลยขอให้คุณแม่จุดธูปให้ก่อนนะครับก็ได้เป็นเลขนี้กับแปดสี่สี่นะครับก็ลองตัดสองตัวนะครับแปดสี่กับสี่สี่แล้วกันนะครับแปดสี่กับสี่สี่ก็ลองไปตัดดูนะครับ
ครับ
อ่ะอาจจะมาอีกหนึ่งตัวอาจจะมาเป็นแปดสองก็ได้นะเพราะว่ามีสี่นะครับเพราะว่ามีสี่นะอาจจะมาแปดสองด้วยก็ได้นะครับ
แปดสี่สี่ ครับ
อืม
อ่ะนะครับก็ได้เดินทางมาหาคุณแม่นะครับและก็วันนี้นะครับก็ขอบคุณคุณ
เออ
สุ พัฒศรีนะครับสุพัฒศรีนะครับที่ได้ฝากนะครับปัจจัยมาให้กับคุณแม่เนาะนะครับก็วันนี้ก็ได้เอามาให้กับคุณแม่นะครับก็ขอให้
เออ อืม
อ่ะ
อ่า
คุณแม่ก็ได้นำสิ่งนี้ไปซื้อผลไม้รากไม้มาถวายปู่เนาะก็ขอ
อืม อืม
จ้ะ
ให้
ได้
นะครับ
แค่
ครับผม
อ่า พูดมาควายเลย
ก็ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่ฝาก อ่าเงินนะครับที่ได้ถึงจะได้เล็กได้น้อยได้นิดได้หน่อยนะครับก็ถือว่าแบ่งปันนะแบ่งปันโชคแบ่งปันดวงกันนะครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณแม่ที่เปิดโอกาสให้ผมประวัติวันวินจากทีนิวสุรินทร์ไทยแลนด์มาที่บ้านแล้วก็มาอ่าขอเลขกับ
อืม
ปู่ใช่ไหมปู่เนาะนะครับเป็นเป็นปู่ก็คือเป็นไหโบราณนะครับก็ที่นี่นับถือว่ามีปู่ท่านอยู่ในที่ไหที่นี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งที่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่หลายๆคนที่หลายๆครั้งที่มาทำมักจะได้เลขได้หวยจากที่นี่แล้วก็ได้โชคได้ลาภจากที่นี่อันนี้เริ่มจะเปิดแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆวันนะครับว่าจะได้เลขอะไรนะครับวันนี้ผมประวัติวันวินจากพีนิวส์ไทยแลนด์ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆครับและก็ขอบคุณคุณแม่นะครับขอบ
จ้ะ จ้าสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ
จ้า
ครับ